อี พี สามจะพาพี่น้องมาดู ลักษณะของเส้นด้ายนี่ครับ พี่น้องดูดีๆนะครับลักษณะของเส้นด้ายเนี่ย จะเป็นเส้นด้าย ในยุคของ หลวงปู่เอี่ยม นะเส้นด้ายที่มาถักเส้นเชือกที่มาถักไม่ใช่เส้นด้ายเส้นเชือก เส้นเชือกที่มาถักจะต้องเป็นเส้นเชือกขนาดนี้เท่านั้นครับ นี่ขนาด ลักษณะของเส้นเชือกเราต้องจดจำนะอาจจะเห็น เวลาที่รักแตกหลุดร่อนออกมาเราถึงจะเห็นนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องหาดูนะอย่างจุดนี้นะครับนี่ เราต้องจดจำนี่ครับขยายดูเห็นไหมครับเดี๋ยวเราค่อยลงกล้องอีกทีหนึ่งให้พี่น้องได้เห็นก่อนนี่ครับ ลักษณะของ เชือก จากขนาดนี้ขนาดเท่านี้นะขนาดประมาณนี้ ไม่เล็กไม่ใหญ่กว่านี้นะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่กว่านี้ ถ้าเล็กกว่านี้หรือใหญ่กว่านี้ท่านว่า เป็นของที่ไม่ใช่ นะครับนี่ครับ ยุคนั้นจะเป็นด้ายจะเป็นเชือกแบบนี้ นี่ฮะ นี่ครับ นี่ เดี๋ยวเราค่อยลงกล้องดู เห็นไหม เราดูตรงที่มันตรงที่แตกตรงร่อนก็จะเห็นลักษณะของเส้นเชือกนี่ครับ เส้นเชือก ลักษณะของเส้นเชือก ลักษณะของเส้นเชือก อ่ะเรามาลงกล้องดูกันนี่ครับ ลักษณะของเส้นเชือก ฟับนี่ครับเห็นไหมครับ นี่ เส้นปอเส้นป่านที่อยู่ในเชือกเห็นไหมครับความหนาของเส้นเชือกขนาดของเส้นเชือก นะฮะลักษณะของเส้นใย นี่ครับ จะต้องประมาณนี้เท่านั้นต้องจดจำให้ติดตานะครับต้องประมาณนี้นะครับ การส่องพระ ไม่มีสูตรหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองนะครับต้องใช้ประสบการณ์ต้องใช้การสังเกตต้องใช้การจดจำ นะฮะ ไม่มีสูตรตายตัวไม่มีตำราตายตัวครับต้องใช้การจดจำอย่างน้อยที่สุดผ่านหูผ่านตานี่ครับดูขนาด ขนาดของเส้นเชือกที่นำมาถักเห็นไหมครับชัดเจนไหมพี่น้องที่เคารพนี่ ขนาดจะประมาณนี้ น่าจะชัดนะครับเห็นไหมขนาด เห็นไหม นี่ครับ ขนาดนะพี่น้องครับ โอ้โหแตกร่อนออกมาแล้วดูธรรมชาติสวยงามเหลือเกินนะพี่น้องครับ ธรรมชาติได้ใจจริงๆ สุดๆสุดๆเนาะพี่น้องครับเห็นไหมครับขนาดจะต้องเป็นอย่างนี้ นี่ฮะ นี่ฮะ มีจุดไหนอีกให้เราได้ศึกษาอีกมีจุดไหนอีก นี่ฮะส่องหาดูก่อนนี่ฮะหาดูก่อนหาดูก่อนมีจุดไหนอีก ให้พี่น้องอยากให้พี่น้องได้เห็นหลายๆจุดนะ นี่ นี่ครับ ขนาดจะประมาณนี้นะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่กว่านี้นะฮะ ไม่เล็กไม่ใหญ่กว่านี้ นะครับจะต้องประมาณเมื่อกี้นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับเรามาดูอีกครั้งหนึ่งนี่ นี่ครับ ลักษณะของเส้นใย ลักษณะของขนาดเราต้องจดจำ เราต้องจดจำนะพี่น้องที่เคารพครับ นี่ครับ นี่ นี่ นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวไป อี พี ต่อไปครับ